สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Aommeking แล้ววันนี้เราจะมา cast เกม Roblox ใน map Build a Boat กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเอ่อมินิเกมที่พวกผมได้สร้างกันนะครับ มีมินิเกมดังนี้ หนึ่ง มินิเกมห้ามตกหลุม ถ้าตกหลุมเราจะตกออกจากนอก map เลยนะครับ ใครจะทำสำเร็จก่อนกันนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ คุณน่าจะได้เห็นที่ผมอธิบายไปในตั้งแต่คลิปแล้วนะอ่าตอนตอนแรกอ่ะนี่คือมันจะมีเอ่อประตู portal เราก็ต้องผ่านอะไรก็เอ่อรถ มีแค่นี้แหละอ่ะ
โอเคโอเค
ไอ้นี่เพื่อนผมไม่ต้องอธิบายมากไป นำดิ ผมก็จะเดินไปแบบชิวๆไม่ต้องพูดอะไรมาก อุ๊ย อยู่ดี warp มาตรงนี้เฉย เฮ้ย นะครับ มาดูกันว่าผมจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ตอนนี้เราเจอรถแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นรถหรือเป็นเรือก็ไม่รู้นะครับ เราขับไปกันเลยนะครับ งั้นๆนะครับ โอ้ว้าวมันสุดยอดไปเลยนะครับ เอาเรือคว่ำเฉยครับ จังหวะนี้จะรอดหรือไม่รอด ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์และกด subscribe นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจไอ้เพื่อนผมแล้วครับ เราไปผ่านกันเลยนะครับ
ไม่นะก็นะ
จังหวะนี้เราก็ต้องเอ่อใช้ความสามารถพิเศษด้วยการหลบซ้ายหลบขวานะครับ นี่นี่ดูนี่ นี่ครับซิซัสซอกแซกครับ นี่ซอกแซกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เราจะผ่านด่าน โอเค เราผ่านไปด่านหนึ่งแล้วครับ อันนี้ก็ด่านสองนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอุ้ยอุ้ยจะตายหรือไม่ตายก็อยู่ที่โชคแล้วครับ จังหวะนี้ เข้าไป อ้าว ตาย โอเคกับพอเรื่องตาแรกผมตายนะครับ ผมก็เลยจะมาเล่นมินิเกมที่สองก็คือมินิเกม A I O U ของ Squid Game เพื่อนผมก็ได้เป็นตุ๊กตา ผมมอบตำแหน่งให้เป็นตุ๊กตาเองนะครับ ก็ต้องเอ่อเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนน่าจะดู Squid Game ทั้งหมดแล้วไม่รู้จะอธิบายอะไรมากไปดูกันเลย
A E I O U A E I O U A E I O U
น่ากลัวมากๆเลยนะครับไม่รู้จะรอดมาได้ยังไงนะครับ โอ้โหไม่อยากเชื่อ
A E I O U A E I O U A E I O U A E I O
เอ้ยอ้าวไอ้ ไอ้นี่มาจากไหนก่อนอ้าวอ้าวอ้าวโอเค มาต่อกันรอบสองนะครับ เมื่อกี้มีเบคอนกวนนะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับ รอบที่สอง
A E I O U A E I O U A E I O U
ก็มาดีครับ ง่ายๆอ่ะ มาเลย มาเลย
A E I O U A E I O U A I O U
มันทำอะไรของมันวะนั่นน่ะ ทุกคน
ร้นนิดหน่อย
อ๋อลดนิดหน่อย โอเค โอเค ให้อภัย ให้อภัย
A E I O U A E I O U A O U เอ้ย
หันกลับไปดิ หันกลับไป
เอาเลย A E I O U
หันกลับ ไปสิไม่เคยดูเลย เออ
A E I O U A E I O U A E
โอเค มาต่อกันในมินิเกมที่สามนะครับ มินิเกมนี้เราจะต้องเกาะรถเพื่อไปถึงเส้นชัย มีแค่นั้นแหละครับทุกคน ไปดูกันเลย let's go มินิเกมนี้นะครับผมก็ต้องเกาะอ้าวอ้าวรถมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เอ้า เอ้า
ลองปรับสลิงออกให้หนึ่งดิ
เขาไปอยู่ข้างบนก็ได้วะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย ไปสิ เออ จังหวะนี้ผมก็ได้ทำการเกาะรถนะครับ โอ้โอ้ทำไมเกาะลากโอ้โอ้ตกรถ เอ้า เอ้า โอเคนะครับ ตามเมื่อกี้เราไม่นับนะครับ เราจะมาเล่นตานี้กันเถอะ ไปเลย โอ้ จังหวะนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเกาะแบบ เออแบบไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยเลยนะครับ นี่ครับหอยใหญ่เห็นไหมสไปเดอร์แมนนะครับ สไปเดอร์แมน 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 ฮะ
มาไหม one two three let's go บินไปแล้วอินกับฟาสเก้า
โอ้ my god โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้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 ไม่สนุกเลย
โทษทีน้องพี่อินกับฟาสเก้าไปหน่อย
เออเออเออไม่สนุกเลยอ่าเออเออเออ
ทีฟาสเก้ามันหนุกเกินอ่ะโทษทีพี่แบบไปเอาเครื่องเครื่องยนต์ วี แปด ของดอมเป็นทอร์เรโตมาใส่อ่ะดูดิจากเร็วอ่ะ
สไปเดอร์แมนโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไม่รู้คลิปนี้จะสื่อถึงอะไรก็ทำทำไปเหอะสามนาทีเนี่ย